ครับผม
เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพกับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานกรรมาธิการ และประธานอนุกรรมาธิการ ศึกษาการหาแนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกัญชาอย่างเป็นระบบ ท่านประธานครับก่อนอื่นผมขออนุญาตเปิดคลิปซึ่งได้ทำไว้ประมาณเจ็ดนาทีให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพี่น้องประชาชน ได้ทราบถึงว่ากัญชานั้นมีประวัติความเป็นมาเช่นไรหลังจากนั้นผมถึงจะได้นำเสนอหลังจากคลิปจบอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญเปิดคลิปด้วยครับ
มีหลักฐานการปลูกกัญชาในแถบเทือกเขาอัลไตเพื่อใช้เส้นใยทำเชือกทอผ้าและประกอบอาหารมามากกว่า หนึ่งหมื่น ปีแต่ประโยชน์ที่มากที่สุดของกัญชาก็คือการใช้ทางการแพทย์ ในยุคจักรพรรดิจีนเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน พระองค์ทรงโปรดให้แพทย์หลวงใช้กัญชารักษามาลาเรียแก้อาการท้องผูกไขข้ออักเสบใจลอยเหน็บชาอาการปวดประจำเดือนสตรี จากนั้นกัญชาจึงได้แพร่หลายไปตามทางสายไหมจากจีนไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ตำราแพทย์โบราณของอินเดียยังได้กล่าวถึงสรรพคุณของกัญชาว่าใช้รักษาโรคจมูกอักเสบท้องร่วงโรคเรื้อนช่วยย่อยอาหารรักษาอาการปวดศีรษะโรคนอนไม่หลับแทบจะกล่าวได้ว่าหมออินเดียใช้กัญชารักษาเกือบจะทุกโรค ส่วนทางฝั่งตะวันตกเองกลับเพิ่งจะมารับรู้ประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ในยุคล่าอาณานิคมในศตวรรษที่ สิบแปด โดยนายแพทย์วิลเลียมบรูคชาวอังกฤษซึ่งสนใจในพืชท้องถิ่นของอินเดียแม้จะยังไม่มีแพทย์ใดๆทำการศึกษาเขาก็เริ่มทดลองอย่างจริงจังจนมั่นใจว่าพืชกัญชาควรจะมาอยู่ในการพิจารณาของแพทย์สมัยใหม่จึงทำการวิจัยและตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง จากนั้นอีก แปด ปีเมื่องานวิจัยพร้อมกัญชาที่ถูกจัดให้เป็นยาในเภสัชตำรับยุโรปจนค่อยๆแพร่หลายไปในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กัญชาหรือคานาบิสถูกจัดให้เป็นยาในการแพทย์สมัยใหม่อยู่ประมาณครึ่งศตวรรษ ด้วยเหตุที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายราคาถูกจึงมีผลกระทบกับกลุ่มทุนใหญ่ซึ่งอยู่เบื้องหลังการเมืองของสหรัฐอเมริกาแล้วผลักดันให้เกิดกฎหมายปราบปรามยาเสพติด กัญชาจึงถูกปราบปรามและลดความสำคัญลง แต่ในปัจจุบันโลกแคบลงด้วยสังคมอินเทอร์เน็ต ประชาคมโลกก็กลับมาพิจารณากัญชาอีกครั้ง ในฐานะยาเพื่อการบำบัด เมื่อวิทยาการทางการแพทย์สามารถสกัดสารสำคัญ ด้วยกระบวนการที่แม่นยำมากขึ้น มีคุณภาพ และให้ความรู้กับผู้ป่วยในการใช้อย่างถูกต้อง จากข้อมูลณธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการแก้กฎหมายกันทั่วโลก กัญชาสามารถใช้ทางการแพทย์ได้ หกสิบเจ็ด ประเทศ สันทนาการ สามสิบสี่ ประเทศ แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตี ให้กัญชาเป็นพืชยาเสพติด ปัจจุบันแก้กฎหมายแล้ว สี่สิบสอง รัฐ จาก ห้าสิบ มลรัฐด้วยกัน แม้กระทั่งในวอชิงตันดีซี เมืองหลวงเองก็สามารถใช้ในทางสันทนาการได้ หลังจากเป็นผู้ร้ายอยู่ สี่สิบ ปี วันนี้กัญชาพลิกฟื้นกลับมาเป็นยารักษาโรค กลุ่มโรคที่รักษาและลดอาการได้ โรคระบบประสาทและกล้ามเนื้อ โรคจิตใจ โรคระบบหัวใจและหายใจ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินปัสสาวะ โรคระบบสืบพันธุ์ โรคผิวหนัง โรคระบบเผาผลาญ โรคมะเร็ง โรคระบบภูมิคุ้มกัน โรคกระดูก และการบำบัดยาเสพติด มีการประมาณการกันนะครับว่า หากคนไทยเราสามารถเข้าถึงการรักษาโดยใช้กัญชา ยากัญชาจะมีศักยภาพเยียวยาคนไทยได้ถึง หก ล้านคน โดยไม่ต้องนำเข้ายา จากข้อมูลที่นำเสนอ คงจะพอเห็นกันแล้วนะครับว่า ประชาคมโลกต่างเห็นคุณค่าของกัญชาในเชิงการแพทย์จนเป็นที่ประจักษ์ มีการเพาะปลูก มีการพัฒนาสายพันธุ์ และมีการออกกฎหมายต่างๆ เพื่อเอื้ออำนวยให้ประชาชนของเขาสามารถเข้าถึงการรักษาโรคได้ และประเทศไทยล่ะครับ ประเทศที่มีสายพันธุ์กัญชาที่ดีที่สุดในโลก วันนี้เรายังจะตามหลังหรือล้าหลังอย่างที่เคยเป็นมาด้วยกับดักทางกฎหมายกันอยู่อีกหรือ แม้ว่าจะมีความพยายามจากหลายสถาบันในการทำงานวิจัยให้เป็นผลสำเร็จ และยืนยันผลทางการแพทย์ได้ เช่นวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้ค้นพบ ซี บี เอ็น จากกัญชา ยับยั้งเซลล์มะเร็งปอด พร้อมเปิดเป็นสถาบันวิจัยกัญชา เพื่อการแพทย์แห่งแรกในประเทศไทย เพื่อพัฒนาสี่ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมต้นแบบจากสารสกัดกัญชา ยาเม็ดเวเฟอร์ จากสารสกัดกัญชา ยาประสะกัญชา น้ำมันกัญชา และคานาบินอล สเปรย์ฉีดพ่นในช่องปาก ที่ออกฤทธิ์ช่วยคลายการวิตกกังวล ทำให้นอนหลับได้ดี และทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อันนี้สำคัญนะ หมอทุกคนและพวกเราทุกคนก็คือพวกเราทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่ ถ้าเรามีโรคอะไรต่างๆซึ่งมันรักษาไม่ได้และเจ็บปวดทรมานจากมะเร็งหรือต่างๆก็ตามเรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะผดุงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของเรา
เราได้แต่หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลสนับสนุนเพียงพอในการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดอีกทั้งทำให้ภาครัฐได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการวิจัยและพัฒนากัญชาที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์รวมทั้งสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วยเพื่อนำไปสู่การร่วมกันขับเคลื่อนและดำเนินงานที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกทั้งยังความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวต่อไป
ครับกราบเรียนท่านประธานสภา
สรุป สรุปเลยดีไหมนี่
ครับได้ครับ <laughs> สรุป
เชิญเชิญครับ
ครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภาและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมในนามประธานอนุกรรมาธิการศึกษาการใช้กัญชาอย่างเป็นระบบ เอ่อจึงขอเสนอแนะ วิธีแก้ปัญหาเร่งด่วน ในระยะแรกระยะด่วนเร่งด่วนก็คือสองข้อก็คือหนึ่งขอให้คณะ กรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ แต่งตั้งอนุกรรมการระดับจังหวัด ตามมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการอนุญาตแทนคณะกรรมการตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด และขอให้เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยามอบอำนาจในการอนุญาตให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด ในการปลูกกัญชาและครอบครองให้เป็นไปตามเงื่อนไขของคณะกรรมการอาหารและยาเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่รับผิดชอบ เหตุผล ก็เพื่อลดปัญหา ระยะเวลาในการรอคอยในการลดค่าใช้จ่ายในการขออนุญาตต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ระยะในระยะห้าปีตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บังคับใช้นั้นเป็นหน่วยงานภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวหรือรัฐ รัฐวิสาหกิจชุมชนร่วมกับหน่วยงานรัฐ ภาครัฐที่เกี่ยวข้องและเป็นการลดภาระ งบประมาณของหน่วยงานที่รับผิดชอบคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะได้ไปสามารถทำในหน้าที่อื่นได้นะครับฉะนั้นผมเรียนว่า ปัญหาปัจจุบันเนี่ย เฉพาะนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ รพสต ลงนามกับ ชุมชนวิสาหกิจชุมชนนั้นในแต่ละจังหวัดปัจจุบันเนี่ยทั้งประเทศนี่ขออนุญาตปลูก ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขมาทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าแห่งนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางอย.ออกไปตรวจสอบแล้วก็เพื่อจะอนุญาตเนี่ยได้ไม่ถึงสามสิบแห่งเลยฉะนั้นลองคิดดูว่าถ้ายังให้ทางอย.เป็นผู้อนุญาตอยู่เนี่ย ผู้ที่ขออนุญาตมาตั้งร้อยร้อยรายสามร้อยรายเนี่ยอีกกี่ปีมันถึงจะได้ปลูกฉะนั้นมันจะไม่ทันต่อเหตุการณ์ฉะนั้น ทางอนุกรรมาธิการเราก็เลยขอเสนอแนะให้ ตั้งอนุกรรมการจังหวัดขึ้นมาให้ท่านผู้ว่าเป็นผู้อนุญาตปลูกต่อไปนะครับข้อสองนั้นให้กระทรวงสาธารณสุข จัดการฝึกอบรม และสอบวัดความรู้ผ่านระบบออนไลน์ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมผู้ประกอบวิชาชีพแผนแพทย์ไทยผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ทันตแพทย์เภสัชกร รวมทั้งหมอพื้นบ้านให้สามารถสั่งจ่ายยากัญชาได้โดยให้ ได้การรับขึ้นทะเบียนจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา หลังจากสำเร็จการฝึกอบรมเหตุผลก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่จ่ายยา กัญชาเนี่ยจำนวนน้อยไม่พอกับความ ผู้ป่วยหรือความเดือดร้อนของผู้ป่วยฉะนั้นเนี่ยทาง อนุกรรมาธิการเราก็เห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขควรจะฝึกอบรมให้มีบุคลากรสามารถสั่งจ่าย ยากัญชาได้นะครับเพื่อจะประโยชน์ให้กับ ผู้ที่มีความต้องการที่จะใช้ กัญชาเพื่อรักษาโรคต่อไป ในระยะยาวระยะสุดท้ายนั้นคณะอนุกรรมาธิการเสนอให้มีกฎหมายเฉพาะ คือร่างพระราชบัญญัติพืชควบคุมเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์พศ โดยเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาหนึ่งคณะเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวตามที่ทางอนุกรรมาธิการเราได้แนบมาเหตุผลก็เนื่องจากปัจจุบันปัญหาจากกัญชามีสารเสพติด คือ ที เอช ซี เพียงชนิดเดียวที่หากเลิกการใช้ยาแล้วจะมีอาการถอนพิษยาหรือลงแดงที่รุนแรงน้อยลงกว่ายาเสพติดอื่นคือมีการนอนไม่หลับปวดเมื่อยตามตัวตามศีรษะ และมีอันตรายต่อสุขภาพน้อยกว่าสุราน้อยกว่าบุหรี่น้อยกว่ากาแฟที่กฎหมายให้สามารถจำหน่ายได้อย่างเสรีและพบว่าส่วนอื่นนั้นแม้กระทั่งสารเสพติดในกัญชาอีกมากมายที่มีประโยชน์สามารถทำผลิตเป็นอาหารผลิตเป็นเป็นอาหารเสริมเครื่องสำอางหรือยารักษาโรคได้ฉะนั้นเนี่ยทาง อนุกรรมาธิการเราเนี่ยจึงมีความเห็นว่าควรจะเสนอร่างกฎหมายเฉพาะขึ้นมาในร่างกฎหมายเราก็ใช้ชื่อว่าพระราชบัญญัติพืชควบคุมเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์พศนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นระยะยาวที่ทางอนุกรรมาธิการเราเห็นว่าควรจะต้องมีการ เสนอให้กับสภาผู้แทนได้พิจารณานะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ที่ทางอนุกรรมาธิการเราเนี่ย เป็นห่วงก็คืออยากให้มีการนิรโทษกรรมพวกที่ใช้กัญชาเพื่อยารักษาโรคเพื่อตัวเองและผู้อื่นซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคดีมากมายเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็นำกัญชาเหล่านั้นเนี่ยมาเพื่อรักษาตัวเขาเองมาเพื่อรักษาญาติพี่น้องหรือหรือคนที่ป่วยและก็ต้องการ ใช้กัญชาเป็นเป็นการยารักษาโรคฉะนั้นอยากฝากให้ทางสภาผ่านไปถึงฝ่ายบริหารว่าเรื่องการนิรโทษกรรมผู้ที่ใช้กัญชานั้นอยากให้มีการนิรโทษกรรมนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเช้านี้ก็ได้มีการประกาศแล้วว่า ต่อไปนี้ใบกัญชา ไม่เป็นยาเสพติดฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้กัญชาเพื่อไปทำอาหารเป็นทำใส่ต้มไก่ทำอะไรเนี่ยสามารถจะทำได้แล้วนะครับไม่ผิดกฎหมายซึ่งเมื่อเช้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ประกาศมาต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ตื่นตัวในเรื่องที่จะพัฒนากัญชาให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติเกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนของเราต่อไปขอบคุณครับ
มี